สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆเข้าสู่ช่องไตยรัฐฉาน ThaiYai ครับ วันนี้จะพาพี่น้องมากินอันนี้ครับผม ปลาหมึกผัดกระเพราไข่ดาวราดข้าวครับพี่น้องครับถาดใหญ่ๆเลยครับถาดใหญ่เลยครับผมพี่น้องครับนี่ครับ นี่ไข่ดาวครับ ปลาหมึก กระเพราปลาหมึกครับมันกินก็ฝากฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆไตยรัฐฉาน ThaiYai ได้ครับ สวัสดีครับ <laughs> มาทานด้วยกันพี่น้อง <laughs> มาหลายน้ำเงินกันเด้อพี่น้อง เผ็ดมากครับพี่น้อง ไข่ดาวครับ อืม อร่อยสุดยอดพี่น้อง นะครับพี่น้องครับ พี่น้องไตมากิน ปลาหมึกผัด ปลาหมึกคู่ เออผัดกะเพราเลยเนาะหมูมึงเขาเดินมาได้หมดเลยเนาะ ปลาหมึกค่ะพี่น้องครับมายังเหมือนกันเนาะ อืม เค็มครับพี่น้องคือเค็ม หวาน มีไข่โคตรจ้ำครับพี่น้องครับอืม อืม
อืม อืม นี่สาระตรงนี้ครับนี่ครับ ถาดใหญ่ถาดยักษ์ไปครับพี่น้องครับ ผัดกะเพราราดข้าวถาดยักษ์ครับพี่น้อง อืม
ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่าครับพี่น้อง
อืม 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 เยอะเกินไปพี่น้อง กินไม่หมดครับพี่น้อง มาสิมาสิมากินมากินกันทุกคนพี่ มาสิคุณผู้ชมมามามา ผมว่าเดี๋ยวกินไม่หมดครับมามาพี่น้องครับมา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 ทานด้วยกันครับ <laughs> ถาดใหญ่ๆครับนี่กินสองคนได้หมดหรอกครับงานนี้คน กินคนเดียวว่าจะหมดด้วย ไม่หมดได้ดอก ทำกินเองครับพี่น้องครับ อืม อืมเผ็ดครับพี่น้องอยากเผ็ดหรอครับ อืม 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 ไม่หมดแล้วมึงพี่น้องเอ้ย เยอะกันไป อ่ะเผ็ด อืม อืม มันหมดแล้วครับพี่น้องครับ ขอไปแล้วครับผม เยอะไปครับผม เผ็ดเลยครับ เผ็ดมากมากเลยครับ เผ็ดได้สุดยอดเลย อันนี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ไปครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย เผ็ดมากแล้วบ๊ายบาย